<laughs> โอ้งานนี้บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนครับ มารับชมความมัน ปั่นนาครับวันนี้ มาทั้งหมดหนึ่งกี่คันเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันครับพี่น้อง <laughs> อ่า อู้ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มารวมตัวกันนะครับนี่ทีมงานเสียวุฒิครับ นี่ยังหมาไม่ครบทีมงานนะฮะนี่ ตอนนี้มาปั่นนาสิบไร่ครับหกคันพี่น้องเดี๋ยวมาดูแต่ละคันว่ามีรุ่นอะไรมั่งครับ อ่ะเปิดคันแรกก็คูโบต้านะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช นะครับ เป็นคันแรก อู้ ดูของแต่งครับ ของแต่งมีแต่ แล้วก็มีอะไรนะมีหวอด้วย อู้เปิดหวอให้ฟังได้ไหมนี่ดังดังไหม หวอดังไหม มีหวอ หวอสามตัวครับ โอ้โห แจ๋ว มีหวอมินเตฮะ <laughs> เขาว่าอ่า เริ่มแล้วเขากำลังหว่านข้าวครับผม คันที่สอง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อู้ เหล็กค้ำแบบนี้มาฐานเนาะ โอ้ไม่ต้องกลัวนี่เลยอะไม่ต้องกลัวหักเลยอะ <laughs> อ่ะ คันที่สามครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อู้ศูนย์นี้เขาจะใส่อะไรค้ำหลังคาแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหล็กกำมะไนนะ คันนี้ตัวแรงที่เราเคยถ่ายฮะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ไม่รู้ว่ากลับมาใส่ท่อลั่นยังยังนะ น่าจะเป็นท่อเงียบครับ หนึ่งสองสามสี่คันที่ห้าครับ เอ็ม ยู สี่เก้า ศูนย์สอง ของนี้ก็เป็นรถ ของเสียวุฒินะครับ ตัวนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวธรรมดาฮะ ของแต่งก็มีนาซาหนึ่งใบ เฮ้ย มีแต่ลมอีกนี่ อู้ แต่ลมฮะ เอออันนี้ก็ทำการหว่านข้าวครับเดี๋ยวมาดูว่ามหากรรมกันลง <laughs> เพิ่งได้ปลูกฮะ
สุดยอด
สุดยอด <laughs> เพิ่งได้ปลูกป่ะ อะ
ได้ปลูกเพิ่งได้ปลูก
เพิ่งได้ปลูก
โอ้ทีมงานช่างเดือด
<laughs> โอ้วันนี้รถมาเยอะจริงๆครับเซวุฒนี่ หกคันครับพี่น้องแม่นปะวะใช่ดิ ก็ส่วนมากจะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ทีมงานมาตรฐาน คันนี้ก็ออกมาจากบ้านดุงครับ เสียวุฒิมาทำอะไรนี่ เสียวุฒิ มาทำอะไรเยอะแยะนี่รถนี่ ฮะ ฮะ
มาชุมนุมกันครับ
มาชุมนุม โอ้ปั่นแบบว่าเรียงกันเลยเด้ แต่ข่าวว่าวันนี้เก็บไปหลายหลุมเลยใช่ไหม โซนนี้นาหลุมเยอะเหรอ อ่ะคุยดิโอ้โห ไปถ่ายหลายรอบเลยยังไงอายกล้องอีกอะเอา <laughs> ไปถ่ายหลายรอบยังอายกล้องอีกอะ <laughs> คันนี้ใส่เวทโอ้เวทอันนี้หนักกิโลนี่ครับนี่ ห้าสิบหรออ๋อข้างละห้าสิบ หนุ่มเวทเขียวอู้หนักห้าสิบโลครับ คันนี้เป็นหกสองนะทุกคนแต่แปลงใส่เบาะ ใส่เบาะแบบนี้เลย มาเดี๋ยวเราก็จะไปลุ้นความมันกันได้เลยครับ สำหรับทีมงานเสียวุฒิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันครับพี่น้องโอ้ บอกเลยว่า รวมตัวกันนี่ เยอะครับ เขามาทำอะไรเยอะแยะนี่ ไปโอเคเดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับกับความมันปั่นนา ผมมาไม่ทันตอนปั่นนาโหลมนะครับท่านผู้ชม ดูเขาชุมนุมกันนี่ ไปโอเคครับ